ก็ถอยออกมา
ทดสอบ
ถอยออกมาก่อน
ใครเล่นบ้างใครเล่นบ้าง
ไม่งั้นมันถีบกันตายอ่ะ
ลองระยะห่างด้วยดิ
อยู่เงี้ย
นี่ไง
อยู่เงี้ย
ศอกศอก
เกือบแล้ว เกือบแข่งกัน
ชนกันเองได้นะครับ
ลุยอยู่
แย่งแย่งรองเท้าให้ตายเลยนะครับ
เอาแล้วไง
ก็เดี๋ยวนับจำนวนคน
มีกระเด็นแน่รอบเนี้ย
แล้วรองเท้าน้อยกว่าหนึ่ง
มีใครเล่นบ้างได้ไหม
รองเท้าน้อยกว่าหนึ่ง
ตัวใหญ่ได้เปรียบ
สี่ไม่ไหวแปด
เอานะมีเล่นแค่นี้ใช่ไหม
รองเท้าต้อง
มีเล่นแค่นี้ใช่ไหม
เอาออกเอา
รองเท้าออก
หนึ่งสองสาม
เอาออกนะครับ
ห้าหกเจ็ดเจ็ดเหรอ
สองสี่
หกแปด
แปดที่เล่นด้วยเหรอ
สองสี่
มันก็ไม่เจ็ดไงถูกแล้ว
โอ้สองเลยเหรอ
โอ้ออกสองเลย
ออกสอง
ได้
เอาแล้วไง
โอ้โห
งานเข้าแล้วทีนี้
ใครใครเข้าไปก็กอดคอเลยอ่ะคือแน่นอนเนี่ยต้องกอดคออ่ะ
โอเค สามัคคีก่อน
สามัคคีอ่ะไม่สามัคคีถีบกันตายทุกคนอ่ะ
เดี๋ยวพอพอเหลือแค่สองคน
แล้วคือไอ้สองคนที่เหลือนะมันจะถีบ
เขาถีบกันเอง
เดิน
เอานะครับ
music
วงรอบนะครับ
เดิน
music
มิวสิก
โอ้เพลงน่ารัก
เราต้องเอาอาโซอาโซอาร์มาสิ
ไม่ต้องคิดขนาดนั้นก็ได้
เหมือนทุกคนเหมือนหิวรองเท้ามากอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังยัง
ยังเฮ้ยเดินเดินเดินยัง
ตายหมด
เลย
ฟ้าฟ้า
ถอยก่อน
ฟ้าฟ้า
พี่ฟ้าเฮ้ยอย่าชี้ผมพี่ออกอย่าบอกอย่าบอก
ยังยังแค่แค่ทดสอบเสียงแหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่โอ้ยโอ้ย
โอ้ว่าใครเหยียบรองเท้าได้อะ
ก่อยิ่งร่วงไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่ามาแถ
เฮ้ยรองเท้าอยู่
อย่าผลักอย่าผลักอย่าผลัก
เฮ้ยอย่าหยุดหยุด
ไอ้คนนี้ยังไงกันเนี่ย
หยุดหยุดเฮ้ยปล่อยปล่อย
เฮ้ยอายอมยอม
เมื่อกี้อย่าผลักกันเต็มเลย
อ่ะอ่ะอ่ะยืนยืนกันได้แล้วครับยืนกันได้แล้ว
อ่ะยอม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 
ไม่ตกตัวแย่ขนาดนั้น
ได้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 
อ่าโอเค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 เหลืออยู่เหลืออยู่หกคนแล้วใช่ไหม
คน
เหลือสี่ปวดไหล่
เมื่อกี้คนปวดไหล
เฮ้ยพาเขาเล่นเกมสนุกเอาสนุกหรือพาทรมาน
เออนั่นน่ะดิ
เอ้ยเดี๋ยวมันห้า
เมื่อกี้รอบเดียวก็เงิบ
มันห้าสิมันต้องห้าสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงโทรศัพท์แป๊บนึงครับเดี๋ยวนะ
โอ้ปวดหลังปวดหลัง
เมื่อกี้โดนดันอะใครไม่รู้ดันมา แขนลงหักอะ
เอานะ
ไม่รู้แขนยอมมาตอน
เอานะ
ล้มเหมือนกัน
เอานะต่อนะ
พี่แกก็ชิดรองเท้ากันเต็มที่เลยยังยังยัง เฮ้ยอย่าชี้รองเท้าดิออกหน่อยเออ
ห่างหน่อยห่างหน่อย
อย่า
เฮ้ยเฮ้ย
จะก้าวอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าชี้ดิออกขยับออก
เอ้ย
ตัว
เอ้
เฮ้ยพ้นพ้นพ้น
มันมันมันเกิดอาการ
จะผลัก
อาการแบบว่า
พ้นพ้นพ้น
<laughs> เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราเริ่มได้ทรงตัวแล้วอ่าเริ่มเริ่มแล้ว
อ้าวรถ
เริ่มรู้แล้วว่าใครจะได้ อ่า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 
ชนเลยชนให้ล้มเลย
ชนเลย
ชนให้ล้มแล้วก็
ถือว่าได้รองเท้าอยู่นะเนี่ย
โอเคครับโอเคครับ
ถือว่าได้รองเท้า
เอาปล่อยยัง
ถือว่ารองเท้าอยู่โอเคครับโอเคครับเอาออกข้างหนึ่งครับ
อ่าได้ได้ได้ครับ เอาออกอีกข้างหนึ่งครับ
อ่ะ
หลุดออกไปแล้ว
สามละ เฮ้ย
อ่า
สี่
สี่
จะฆ่ากัน
จะรีบบอกไปไหน
อ่ะโอเค
อย่าเดินชี้รองเท้าแต่ผมขอร้อง
แผนคือทางนี้
ผมเข้าไม่ได้
เดินเลื่อนมาหน่อยเลื่อนมาหน่อย
ผมตัวเล็ก
ถอยถอยไปทางโน้นหน่อยใกล้สายใกล้สายทีวี
เลื่อนมาหน่อย มันต้องแยกกัน
แต่ละคนตัวยังใหญ่อะเขาบอก เข้าทีที่ผม ล้มแน่นอนเลยเมื่อกี้เมื่อกี้จะล้มละ
คือหลุด อ่ะไม่สิกอ่ะ
ไม่ใช่รอบกองไฟนะครับ
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รอด รอดอย่าพักอย่าพักอย่าพัก
เฮ้ยอย่าดึงดิ
พักดิ
เฮ้ย
คู่เนี้ยคู่เนี้ยคู่นี้ใครยอม
คู่นี้คู่นี้เอ้ยได้เลย
จับไปก่อน เฮ้ยอย่าพัก
เฮ้ยได้
เอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ยพี่แกเขาผลักผม
เออ
เดี๋ยวพี่บาขอหมุนขอหมุนขาก่อนได้ไหมตอนนี้ขาไม่อยู่กระเทือนกับตัวแล้วเนี่ย
พ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว
เอาไง จะจะโดนแย่งแล้ว
รักรักสามเศร้ารักสามเศร้ารักสามเศร้า
อุ้ยมีมีมีซิ่งรองเท้าหนีด้วย
อ่ะอ่ะคนอื่นคนอื่นที่ได้รองเท้าไปไว้ก่อนครับคู่นี้ครับคู่นี้มันต้องเคลียร์ครับ
คู่นี้ต้องเคลียร์ก่อนครับ
เฮ้ยเพลงมันจบแล้วอ่ะ
ก็เปิดเพลงใหม่ดิ
เดี๋ยวผมเมื่อยขา
ลงเลย คู่นี้ต้องเคลียร์ครับเคลียร์ครับรองเท้าคู่นึงครับคู่นี้ต้องเคลียร์หาคนชนะให้ได้ครับ
ถูกเลย
ตอนนี้เหลือห้าคนใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็
อาเบสเปิดแล้ว อ่ะ บนรองเท้าครับบนรองเท้าครับเคลียร์ครับบนรองเท้าครับ
ดูเอล
เออ
ดูเอล
วิ่ง
สองคน
บูโดตายแน่บูโด
เฮ้ยมันก็เดิน
เอ้ยเบน
ชนกันแล้วอ่ะ
โอ้ย
ได้
ยังยังยัง
เบนดิเออ
เขาเตะเองเดินได้เดินห่างๆดิ
ได้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างขาล่างเอาขาล่างบูโดทำ
เฮ้ยขาล่างครับขาล่าง บูโดโหดมาก
สงสาว
โดจะดาวร้ายมาก
ขาล่างเว้ยขาล่าง
บูโดโหดร้าย
คนร้าย
ขา
เขาเอา
มาก
ล่างเขาขาล่าง
ขาล่าง อ่า
เขาขาล่าง
เขาขาล่างได้
เขาขาล่างเขาเหยียบก่อน
บูโดขาบนเหยียบทีหลัง เล่นขนาด
คือเห็น คือเห็นล้มสองรอบแล้วอ่ะ
ใครเรียกแท็กซี่อ่ะเฮ้ย
โอเคครับ
มีใครเรียกแท็กซี่ไหมเนี่ย
เอารองเท้าเข้ามาสามอันครับ
ใครเรียกแท็กซี่
เอารองเท้าเข้ามาสามคู่ครับ
โอ้ปวดขาเลยเมื่อกี้
โอ้ผ่านแล้ว ครับ อ่ะต่อไป
อือฮะ
เดี๋ยวไม่นึงไม่นึงใจเย็นก่อน
ครับ
อ่ะ
เพลงครับเพลงเพลง
เพลงไม่เปิดเลย
เพลงยัง
เพลง
เพลงยังไม่เปิดเลยวนกันแล้ว เดี๋ยวก่อนดิ
อ่า
ดังไปดังไป
โอ้ย โอ้ย เอานะเราแบบรองรองเท้าใครแย่งนะ คนคนล่างได้ก่อนเนาะ เอางี้ดีกว่าเนาะคนล่างได้ก่อนดีกว่า
อ่า
ยัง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 
โอ้โห ย
เซนเซนดีมากเซนดีมาก
มันก็เปรียบเลย
อย่างน่ากลัว
โอ้โหเสีย ทำเป็นเส้นกระตุกไปเลยเนี่ย
อ๋อได้ได้
เออ โอ้โห
เอาเอาเอายังมีเพลงต่ออีกอ่ะดูดิ
อาย มัน เดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวะเพลงมันหยุดพอดีจังหวะเพลงมันหยุดพอดี
จังหวะเพลงจังหวะเพลง
ไม่ เลยได้
จบเลยจบแล้วจบแล้วอย่าดันอย่าดันอย่าดันขอร้อง
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ชัดเลย
ไปเลยโอ้ย
โอ้ย
โอ้โอ้ เดี๋ยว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 จัดการให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้านนี้
นี่
อ่า
ร้านนี้มีคนตาย
อ่าอ่าปล่อยได้เลย
อ้าวว่างั้น
อ่า
ผมตกใจเลยเมื่อกี้
กีฟ้าไม่ไว้กระบอกกล่องอะเนี่ยไว้กระบอกกล่องไว้ไว้กระบอกกล่องอะ
ฮะ
เออไว้บน
เอาไปห้อยข้างบนเลย
ไม่เอานี่แขวนไว้บน
แขวนไว้กระบอกกล่องอะ
สีดำอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันหมุน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่คือไว้คือไว้วงหางเลยอะได้ปะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผูกตรงนี้ไว้ ฟูโดเทป
แผลอะไรครับ
เหมือนเดิม เล่นไปเลยครับไม่เป็นไรครับ
จำที่ตัวเองไว้ด้วยนะครับจำที่ของตัวเองไว้ด้วยนะครับว่าตัวเองได้ที่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ใช่แต่ว่ามันอยู่ไหนอะปัญหา
อย่างอย่างอย่างเพลงจบเพลงจบ
ยังเพลงมันหมดช่วงเฉย
มันอยู่ไหนอะพี่ฟ้า
เดี๋ยวพี่นี่อะไรอะไร
เอาเชือกก็ได้เชือกก็ได้
เฮ้ยเริ่มเดินเริ่มเมา
โอ้โห
โอ้ดีเลย อ่ะพี่เข้า
จำที่ตัวเองไว้ด้วยนะครับตัวเองได้ที่เท่าไหร่นะครับ
โอ้ดี
อ้าวเหลือที่หนึ่งเว้ย ชิงที่หนึ่งว่ะ รองเท้ามันใหญ่ไปอ่ะ
โอ้ย
มันเท่ากันแหละ
มันเท่ากันเลย
เอาหูหนีบเลยเหรอ
ห่างพี่ผมขอร้อง ไม่ใช่แบบพี่ไม่ใช่แบบอยู่ใกล้ๆปุ๊บเอ้ยแต่แล้วห่างๆหน่อย
อ่ะ เดี๋ยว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 รอแค่ผูก
ลองหาอยู่แค่ผูกอ่ะ
อ่ะ อ่ะมาต่อมาต่อต่อต่อ
รอเชือก อ่ะ กูโด้ นู่นไงตรงหมาน่ะ เชือกเชือกเชือกอือหือ
พี่ใกล้มากเลยนะ นี่เดินตามเลยนะเนี่ย นี่เดินตามเลยนะ นั่นนั่นนั่น
โอ้โห
ไอ้เรื่อง
ยัง
ว่าเพลงจบอ่ะ
ไอ้กูให้วนเพลงจบไปแล้ว
เออ
เฮ้ยยังไม่โดน
เชือกนิดเดียวครับ
โอเคครับผม
โอ้
เดี๋ยวหาอะไรมาตัด
ไม่อันนี้เขาแถมเราเหยียบไม่โดนเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้